น้องทุกอย่างต้องลงทุนเนาะ
เอาโมไซค์ไปจัดไฟแนนซ์
อ่ะจริง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มาซื้อโทรศัพท์
ก็สาวยังซิ่งค่ะ
แมน เพื่อเธอ
โทรศัพท์จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่
ฮะ
หมื่นเท่าไหร่โทรศัพท์
หมื่นห้า
ฮะ
หมื่นห้า
หมื่นห้า
ได้หมื่นห้า
หกงวดหกงวดสุดท้ายด้วย ได้มาประมาณหมื่นต้นต้นหมื่นเท่าไรนี่แหละหมื่นเอ็ดหมื่นสอง
เป็นแต่เรือโตนเถอะวะ
เอาอีดีเนาะ
เพราะว่าทบงวดเก่าด้วย
เบิ่งกันเด้อ หนูทุกข์หนูยากสำใด
เราก็ไทยน้องแคทก็จะไทยเบื้องหลัง
อืม
เบื้องหลังคนจะดัง
คือหยังเนี่ยน่ะ
เป็นบอเอฟซี
ตาเจ้าก็เป็นหยัง
อันนี้อันนี้
เบื้องหลัง
ฮะ
อันนี้กล้องกล้องน้องแคทได้น้องแคท
กองน้องแคท เออ
พาไปซื้อเปิดช่องให้ บริการบริการ <laughs> นั่งในเสียเอารถพาเอารถไปจัดไฟแนนซ์
เกือบแล้ว
อืม
เอาไปจัดยังนี่
แล้วไปเททราย
เอาไป
ได้เงินมาซื้อ
กันค่ะ
แล้วเออ
โทรศัพท์แล้วนี่นี่
โอ้
เขาจะเอาไปจนไปซื้อโทรศัพท์
ฮัลโหล
นี่จน
มาแล้ว
จนได้ถ่าย
เออ
เอาไป
คลิปลง
มาถ่ายอยู่พี่ที่เด้อเพิ่นนะ
มีแต่ว่าพี่
นี่ครับพี่ที่
เอา กับพี่ที่เนาะ
อันนั้น
กสิพลาดไปทักนี้แล้วเนาะ
ไอ้ นี่สามชาใส่อ้วนนี่เลยดิ เลย เออ
นี่หาเมงล่ะ
พี่ที่พี่ยังนี่ ทงหน้า
ตรงหน้า
พี วี ซี
เอาทางผ่านเนาะ
โอ้ย
เอฟ ซี เนาะ
แล้วลำผิดนะครับที่จริงมันเป็นปั๊มบริจาคนะครับ
อย่างปั๊มบริจาค
ปั๊มบริจาคปั๊มบางจาก
สอง ไปเททรายกันค่ะทุกคน
อันนี้กล่องง่ามมาง่ามกับเบิ้งเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะอันนี้มาถ่ายให้น้องต่อไปกับถือเอาเอง
ครับ คันคันอยากได้งามภาพงามก็
เอารถเก๋ง
โอนเงินมา
เอารถเก๋งเข้าไป
เอารถเก๋งเข้าไฟแนนซ์ต่อ เอาบ่
โอ้ยรถเก๋งนั่นเลยเบิดงวด
ห่วยนั่นแหละรีต่อไงพี่รับจัดอยู่
โอ้ย อย่าสุหาเฮ็ด
เอาบ่
โอ้
เอาให้มันรอดนี่หาเงินค่าไอ้ ซี่กับเบิ้งให้เนาะเบิ้งให้หนูในเด้อว่าซั่น
เบิกเองเลยเด้อค่ะ
หนูหนูเอาเงินมาจากไหนซื้อโทรศัพท์บอกมา
เอาไปจัดไฟแนนซ์มาค่ะเอามอไซค์เอามอไซค์ไปจัดไฟแนนซ์
นี่บอตัวค่ะ
เปิด
เอาคือความจริงเลยน้องเอามอไซค์มาจัดไฟแนนซ์ซื้อโทรศัพท์
ดูเบื้องหลัง
นึกว่าพูดเล่นนะจริงๆ
เหรอ
เมื่อวานน้องเอาไปจัดไฟแนนซ์มันก็ไปปรึกษานะว่าจะซื้อโทรศัพท์
เออ
ไอเราก็มีบัตรเครดิตอยู่
แล้วก็ซื้อมาก็แทนที่จะเอาไอ้ตัวปีนกล้องได้ด้วยอ่ะ
แม่งปีนกล่อง
หมื่นเอง
เอาซ้ำนี่ละ
โอ้ยเริ่มต้นเริ่มต้นใจเย็นค่ะ
ตัวนี้แปดพัน โทรศัพท์แปดพัน
เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันมาสั่นตัวปีนกล้อง
อีหยัง
ตัวปีนกล้องเลย
เดือนหน้าเดือนฮือค่อยว่ากันเห็นว่าก็ได้ขอให้เดือนแรกมันผ่านไปเลยกันเถอะ
สู้มาได้ สู้มาได้
ซูมได้ขยาย
เอากับปีนกล่องไหนอยู่ได้ล่ะนะ
บ่ได้
บ่มี
ถ่ายได้อย่างเดียว
เออ มันต้องกดไอ้ปิดไว้แล้วมันจะกลับได้แล้ว
อ๋อ
มัน
ก็กดเปิดใหม่ได้
มันกลับมันต่อบ่ได้เวลาเขามาต่อกัน
นั่นปะ
เออ
กล้องหน้ากล้องหลังมันต่อกันบ่ได้เอาอดสาเบิ่งสนิทกันเนาะ
ไม่เป็นไร
อยู่ดี อยู่ดีมีแห้งนูสิหาคือคือมาเบิ่งเนาะตอนนี้ค่ะเว้าให้มันเป็นก่อนเออ
อ่าเริ่มต้น
เอา
เขาเขากล้องหลัง
เริ่มต้น
ตอนนี้พูดไม่เป็นใช่ไหม
ก็แน่ใจเราเน้นกล้องหน้า
อืม
ฮัตตดม
อืม
ตอนนี้พูดไม่เป็นเหรอ
อืมพูดพูดดีๆบ่เป็นนะ เว้าเป็นแต่เว้าบ่รู้เรื่องนะ เว้าสาระนี่บ่มี
อืม
ให้เว้าคือบ้าน
เอาเว้ามีสาระเขาบ่อยากเบิ่งเนาะต้องเว้าแบบบ่มีสาระเขาจังเบิ่งประมาณ
อืม เอาเว้าอีหยังเนาะ
ทำไมไม่พูดกลางทำไมต้องเบิ้งเบิ้งอะไรเงี้ย
เอาก็สไตล์ของน้อง
นู่ของนางเด้อจะไปติดต่อนางเด้อนั่นน่ะเห็นว่าเขาจะเป็นสไตล์เดียวกันนี่
ทำไมเราต้องตามเขาด้วยใช่ไหมเอฟ ซี สไตล์เขา
สไตล์เราต้องมาทางพุทธไทยลาวกระเลิง
โง่โง่ของนาง
อันนี้ลาวกระเลิงอันนั้น
เอออันนี้เราก็ลึง
อันนั้นไทยเด้ง
ไทยดึง
ไทเดิง
ไอ้นี่อะไรเ
อืม
เว้าเดิงก็ได้เด้อ
ขมรดึง
มีเด้ง
สวยสวยสวยตะโปก
เอางามอยู่ดอกสำนีเนาะ
ยุบยับก็
เอางามอยู่
งามอยู
ระหว่าง
่
เอาเอานี่เขาเรามีระบบซูมกล้อง
เพราะว่าน้องมีโทรศัพท์มันแตก สัมผัสไม่ได้
ดูตะดมเลย
แล้วทีนี้มันจะไปเห็นน้อง
มันสั่งได้เลนเดียวอ่ะ
ฮะ
มันสั่งได้เลนเดียวนี่มันมันได้สุดมีแต่ซูมมันหน้า
เราซื้อโทรศัพท์เพราะว่าของมันก็
แค่นี้ก็รู้แล้ว
อืม
ลงงานค่ะเพราะว่าน้องต้อง
ขาวอยู่นี่เห็นไหม
อืม
ลงงานไปก่อน
ขาวมากเลยจักรแลก็ขาวนายกดูหน่อยดิ
พอมีคนตามชื่อเสียงมันก็จะมีแบบเขาเรียก
เออ
เอาแขนไปโดนอะไรมานะ
ว่า อันไหนโฆษณานู่นนี่นั่น
นั่นน่ะ
อืม
เนาะน้องก็ได้
ใครไปบีบแขนนะ
โฆษณามา
โดนจับกด
แต่มันยังลงไม่เสียโทรศัพท์มันเสียก่อน ก็เลยได้ไปเอาเครื่องไป
เอาเปิดหมากเลยเนี่ยเปิดหมากเลย
สรก็ช่วย
เออเตรียมสามชาใส่มันเลยเนี่ย
ช่วย
สามชาเลย
เข้าบ้านให้น้อง
เนี่ยคันเนี่ยโดนแน่นอน
โดนแน่นอน
เอาจัดเลย
โดนไม่ต้องเอาถ้าไม่โดนล่ะ
กัน ใคร
เอาโดนเลยเอาจัดก่อนเลย
มันก็
เฮ้เห็นไหม
อ่ะถึงมองที
เด็กลงมัน
เปิด
เนี่ยฝากถึง
มวนคัก
ฝากถึงนะคะ อย่าปล่อยน้ำแนวไหลด้วยค่ะ
อือ อือ
นี่ครับเข้าไปแล้วครับที่แคบ
ทางเหม
ที่โคตรแคบ
อือ เฮ้ยไม่ให้ลงก่อนเหรอ
เออ
ลงแม่บนเงี้ยว
จะลงเหรอ อ่ะลงค่ะ
เดี๋ยวลงก่อน
เขาให้ถ่ายไหม
ที่พี่ยานยัง
จะหาย
เข้ามา
ป๊าดทางแคบๆเลย สาวเด้อ ไปไปไป หักซ้ายให้หมดเลย เปิดฝาท้าย เดินหน้าไปก่อน เดินหน้าหักขวาไป หักขวาไปอีก หักขวาก่อนหักขวาก่อน เดินหน้าไปก่อน ถอยหักขวามันยิงล็อกก่อนนะนะ พอ หักขวาให้มันยิงล็อกก่อนหักพวงมาลัยขวา อีก ตรงมาอีก ไม่ล็อกดอก หักพวงมาลัยขวาก่อน หักขวาให้หมด ขวาอีก ขวาอีก อีก พอพอพอยิงล็อกแล้วพอเดินหน้าไป พอ ซ้ายขวาลูกมาหักซ้ายไปซ้ายหมดเลยนั่นละ ขึ้นขึ้น ตรงตรง ตรงเลย แน่นอนครับแน่นอน อีกอีก อีก พอ อู้หือบังฝุ่น พอยกเลย ยกแล้วครับกระบะนี่มันเป็นกระบะ น่าจะลูก ทำมา แกนใหญ่ครับตัวนี้ซัมมิด ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย เดี๋ยว เบาๆเดี๋ยว ให้มันไหลก่อนไปเดี๋ยว ไป เดี๋ยวเดี๋ยว พอ ถอยถอย เหลืออยู่ประมาณ ตันหนึ่งครับ ฝั่งนู้นไม่มี พอ
เอาคลิปเจ้าของเนี่ยผมโทษเองคลิปเจ้าของอ่ะ
ป้าดูใส่เสื้อไหม ทำไมเดินตูดอย่างนั้นล่ะ ฮะ ทำไมใส่เสื้อบักกะเหล็กมา ขับรถเท่แท้
ต้นมาไม่ได้ แต่
วันหลังต้องซื้อถุงมือนั้นมา นอตดม
ฮะ
ถุงมืออะไรนะถุงมือยางอ่ะ
อืม
ถุงมือกันเปื้อนอ่ะ
เออ
โอ้ยวาสีวาสีอยู่นั่นล่ะมันบ่คือพ่อจักเทื่อ มันยากในยามไส้นี่แหละ
ไป
ยันให้ด้วยเด้อ
ยันอะไร
นั่นนี่
เอาเดี๋ยวจะยันให้ ยันอะไร
แอบหาย
ไป เดี๋ยวจะยัน
ที่สามส่วนผู้ถอยก็ได้งาน
ไม่มีแป๊บครับแป๊บหาย เดินหน้านิดนึงไป ไป โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ